เครดิตด้วยต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จนะครับ ก็ไปที่บัญชีประเภทนี้นะครับที่เราเคยเปิดไว้แล้ว หนึ่งแสน ต่อไปนะครับค่ารับรอง ทางด้านเครดิตนะครับ หนึ่งหมื่น ค่าเดินทาง หกพัน ค่าเสื่อมราคาเครื่องใช้สำนักงาน สองพันห้าร้อย หนี้สงสัยจะศูนย์ หนึ่งหมื่นหกพัน ตัวสุดท้ายนะครับก็คือค่าสาธารณูปโภค เจ็ดพันสองร้อย ต่อไปก็คือการปิดบัญชี ในส่วนของกำไรขาดทุนนะครับ เดบิตด้วยบัญชีกำไรขาดทุน เราก็ไปที่บัญชีกำไรขาดทุนนะครับด้านเดบิต หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ศูนย์ และนะครับเครดิตด้วยบัญชีทุนนางสาวอรวรรณ ก็ไปที่บัญชีทุนนางสาวอรวรรณนะครับวันที่สามสิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ศูนย์ เรานำข้อมูลนะครับที่เราปิดบัญชีนั้นมาใส่ในสมุดบัญชีประเภททั่วไปครบแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะมาดูยอดคงเหลือนะครับหลังจากที่เราปิดบัญชีกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยก็คือเงินสดนะครับเงินสดจะมียอดเหลืออยู่ทางด้านเดบิตนะครับเท่ากับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน วัตถุดิบนะครับเราจะเห็นว่าเดบิต หนึ่งหมื่น เครดิต หนึ่งหมื่น ก็ปิดกันไปจะเหลือแค่เพียง ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ตัวนี้ก็คือ วัตถุดิบที่เราตรวจนับได้ตอนสิ้นงวดนั่นเองนะครับ งานระหว่างผลิตก็เช่นกัน เก้าหมื่น ตัด เก้าหมื่น เหลือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวที่เราตรวจนับได้ตอนสิ้นงวดเช่นกันนะครับ และสินค้าสำเร็จรูป สองแสน ตัด สองแสน เหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้ก็ที่เราตรวจนับได้เหมือนกันนะครับเรามาดูกันต่อที่ลูกหนี้การค้านะครับ สามแสนสองหมื่น นะครับ เครื่องใช้สำนักงาน แสนห้า ค่าเสื่อมสะสมนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย เครื่องจักร หกแสน ค่าเสื่อมสะสมเครื่องจักร สามแสนหนึ่งหมื่น ค่าแรงงานค้างจ่าย แสนหนึ่ง ทุนนางสาวอรวรรณนะครับ เราก็จะต้องมาบวกกันนะครับ เพราะว่ามันมีตัวเลขนะครับที่มีทุนเดิมนะครับ เท่ากับหนึ่งล้านสามหมื่นนะครับ แล้วก็ไปบวกกับผลกำไรที่เกิดขึ้นนะครับ จากการดำเนินงานอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับ จึงมีทุนนะครับ หลังจากดำเนินงานผ่านมาหนึ่งเดือนเท่ากับ หนึ่งล้าน หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับ ทุนเขาได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ หลังจากดำเนินงานผ่านมา ทุนเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ เหตุผลที่เพิ่มขึ้นก็เพราะว่าดำเนินงานมาแล้วมีกำไรนะครับ ต่อไปนะครับบัญชีขาย เราจะเห็นว่าบัญชีขายนะครับ ด้านเดบิต สามแสนสอง เครดิต สามแสนสอง นะครับ ก็จะต้องถูกปิดไป ซื้อวัตถุดิบ ห้าหมื่น ห้าหมื่น ปิดไป ค่าแรงงานทางตรง แปดหมื่น แปดหมื่น ปิดไป ค่าแรงงานทางอ้อม ปิด ค่าเช่าอาคารโรงงาน ปิด ค่ารับรอง ปิด ค่าเดินทาง ปิด ค่าเสื่อมราคาเครื่องใช้สำนักงาน ปิด ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักร ปิด หนี้สงสัยจะสูญปิด ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญไม่ใช่หมวดค่าใช้จ่ายนะครับ มันอยู่ในหมวดสินทรัพย์ เป็นตัวหักสินทรัพย์ในงบดุลนะครับ ดังนั้นจึงมีย่องเหลือเหลืออยู่นะครับ ทางด้านเครดิต หมื่นหกพัน ค่าสาธารณูปโภคปิดเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าสาธารณูปโภคค้างจ่ายเป็นหนี้สินนะครับ เหลืออยู่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ ยังไม่ปิดนะครับ ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จ หนึ่งแสน หนึ่งแสน นะครับ ปิด เป็นบัญชีชั่วคราวนะครับ บัญชีกำไรขาดทุน ฝั่งนี้รวมกันได้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ฝั่งนี้ก็คือ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ปิดไปนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ รายการรายได้และค่าใช้จ่ายจะถูกปิดไป และจะเหลือแค่เพียงบัญชีสินทรัพย์หนี้สินและทุนเท่านั้นนะครับ ที่ยังคงเหลืออยู่ ซึ่งก็เป็นไปตามทฤษฎีที่ว่าคำว่าปิดบัญชีก็คือปิดรายได้และค่าใช้จ่ายนะครับ